วันนี้เราจะมาพูดในหัวข้อเรื่องมือใหม่เทรดยังไงให้ได้ถอนนะครับ ก่อนที่จะเทรดยังไงให้ได้ถอนนะครับ ต้องบอกว่ามือใหม่เนี่ยเปลี่ยนระบบบ่อยมากๆนะครับ ควรที่จะยึดระบบใดระบบหนึ่งก่อน แล้วใช้มันให้ได้นานมากที่สุดนะครับ ผิดก็ต้องรู้ว่าเงื่อนไขถูกทำลาย ไม่ใช่มองว่ากราฟหลอก หรือมองว่ากราฟอาจจะกลับมาในทิศทางที่เรากำไร ซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ กรณีที่เทรดถูกทางก็ต้องทำกำไรให้ได้ตามระยะเป้าหมายของระบบ เพื่อที่จะทำตามเงื่อนไขให้ได้อย่างครบถ้วนนั่นเอง ควรโฟกัสในเรื่องของอารมณ์ให้มากนะครับ พยายามเทรดให้มีอารมณ์น้อยที่สุด การที่เราจะมีอารมณ์น้อยที่สุด มันก็ใช้วิธีการง่ายๆ ด้วยการ Money Management หรือบริหารจัดการเงินทุน แต่ถ้าคนที่พอร์ตเล็กจนเกินไปก็บริหารยากเช่นเดียวกัน เอาพอร์ต สิบ เหรียญมาเทรด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ มันก็บริหารยากนะครับ มันอาจจะทำได้ แต่มันก็ไม่ยั่งยืน พอถึงจุดหนึ่งมันก็ทำให้เราพอร์ตแตกได้เหมือนเดิมนะครับ กำไรเราอาจจะทำซ้ำได้เรื่อยๆ แต่ไม่อยากให้นำพอร์ตเล็กมาปั้นเท่าไหร่นะครับ ถ้าเทรดได้แล้วก็ให้ถอนเลยตามจำนวนขั้นต่ำที่โบรกอนุญาตนะครับ ถอนเสร็จใช้พอร์ตเดิมปั้นแล้วก็เทรดทำอะไรแล้วถอนทำอย่างนี้ซ้ำๆ เพื่ออะไรเพื่อที่เราจะฝึกนิสัยของการถอน ผมใช้กระบวนการนี้ในการถอนให้ได้ทุกวัน โดยถอนขั้นต่ำตามที่โบรกเกอร์กำหนดทุกวันนะครับ ตอนที่ผมฝึกอาจจะมีไม้ถูกบ้างไม้ผิดบ้างนะครับ การเทรดเนี่ยเราจะเอา perfect กับมันไม่ได้นะครับ มีแดงมีฟ้าบ้างนะครับ เป็นเรื่องธรรมดา บางท่านเนี่ยไม่ยอมให้พอร์ตมีสีแดงเลย ต้องการให้เป็นสีฟ้าอย่างเดียวนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยขาดทุนไม่ยอม เอส แอล เลื่อน เอส แอล แล้วก็ปล่อยลาก ปล่อยลากไปมาพอร์ตก็แตก พอพอร์ตแตกก็เติมเข้าไปใหม่ แตกซ้ำๆจนเงินที่ทำมาก่อนหน้านี้คืนสู่ตลาดหมด ก่อนที่จะมาเทรดทองเนี่ยควรศึกษาเรียนรู้พื้นฐานของทองคำก่อนนะครับ ปัจจัยข่าวต่างๆที่มีผลกระทบต่อทองคำมีอะไรบ้าง ข่าว Non-Farm ข่าว ซี พี ไอ การปรับอัตราดอกเบี้ย สงครามต่างๆนะครับ โรคระบาดก็จะมีผล อะไรที่มีผลกระทบต่อโลกหรือคนจำนวนมากนะครับ จะทำให้คนเนี่ยลดความมั่นใจในตัวเงินนะครับ แล้วก็เอาเงินไปเก็บไว้ที่ทอง เพราะว่าทองเนี่ยไม่ว่าอยู่ประเทศไหนก็ยังมีมูลค่าอยู่ สองนะครับเราควรเลือกโบรกเกอร์ที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ มีใบอนุญาต อย่างที่ผมใช้อยู่ก็มีใบอนุญาต แล้วก็เป็นโบรกเกอร์ของออสเตรเลีย แถม spread ต่ำอีกต่างหากนะครับ spread ก็อยู่ที่ สิบสอง จุดโดยเฉลี่ยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์แล้วเข้าไปสมัครใช้งานได้เลยนะครับ มีเครื่องไม้เครื่องมือให้ใช้ฟรีๆเยอะแยะเลยนะครับ แถมยังเทรดบน TradingView ได้ด้วยนะครับ อย่างที่สามนะครับ ควรตั้งเป้าหมายในการลงทุนนะครับ การตั้งเป้าหมายในการลงทุนเนี่ย เราจะเป็นสายไหน เราจะเป็นสาย Overtrade หรือสาย Money Management ถ้า Overtrade อย่างเช่นเปิด สิบ เหรียญมา ออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ผมก็ยังมองว่าเป็น overtrade แล้วนะครับ โดยพื้นฐานแล้วเนี่ย คนที่เป็นมือใหม่ควรจะใช้พอร์ตที่ใหญ่แล้วใช้หลอตที่เล็กรวมถึงเลเวลเลทด้วยนะครับ เปิดสักพันเหรียญแล้วออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เลเวลเลทใช้ สิบ หรือ ยี่สิบ ก็พอ แล้วก็ฝึกให้เกิดกระบวนการทำซ้ำจนเกิดท่าไม้ตาย เมื่อมั่นใจค่อยเพิ่มหลอตทีละนิดทีละนิดมันอาจจะช้าแต่มันไม่ทำให้เราเสียพอร์ตไปแน่นอน สิ่งสำคัญในการเทรดคือการรักษาเงินทุน ตราบใดที่เรายังมีเงินทุน เราก็สามารถเทรดทำกำไรได้ ไม่ต้องรีบไปทำกำไร ไม่ต้องรีบรวยนะครับ ผมจะถามเพื่อนๆพี่ๆอยู่เสมอ ว่าถ้าเราเริ่มหัดขับรถใหม่ๆ เราจะซิ่งเลยหรือค่อยๆขับไปอย่างช้าๆ ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าขับไปแบบช้าๆ พอร์ตก็คือรถของเรา ถ้าเราขับไปผิดทาง เราแค่เหยียบเบรกแล้วใส่เกียร์ถอยหลัง อาจจะเสียค่าน้ำมันนิดหน่อย การเหยียบเบรกมันก็เหมือนการที่เรา เอส แอล การเสียค่าน้ำมันนิดหน่อย มันก็เหมือนการติดลบเมื่อโดน เอส แอล แต่ในบางครั้งเราอาจเลือกเดินทางต่อไปข้างหน้า มันอาจจะไปโผล่ในเส้นทางที่ถูก หรืออาจจะไปเจอทางตันก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ข้อที่สี่นะครับ การบริหารจัดการความเสี่ยง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ เราควรรู้จุด cut loss ของเรา จุดที่เรายอมแพ้ ถ้าเกิดว่าเราวาง stop loss ไว้โซนนี้เราปลอดภัยไหม take profit โซนนี้เรามีโอกาสกำไรไหม โซนที่ปลอดภัยมันก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ เพราะฉะนั้นเน้นใช้ระบบเดียวเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยได้เก็บประสบการณ์จากระบบนั้นๆให้มากพอกำไรบ้างขาดทุนบ้างเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าเราชำนาญ win rate ที่มีเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับออเดอร์ร้อยไม้เนี่ย win rate หกสิบเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ loss สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เรามุ่งเน้นในจุดที่เราทำกำไรได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราโฟกัสแล้วฝึกใช้ระบบจนชำนาญ รีดเร้นประสิทธิภาพของระบบจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้ มันอาจจะเพิ่ม win rate ให้ได้มากกว่าเดิม ถ้าเราเข้าใจจุดแข็งของระบบ ให้มุ่งเสริมประสิทธิภาพของระบบ จุดจบคือได้ท่าไม้ตายที่แม่นยำ และทำกำไรได้อย่างมีประสิทธิภาพ win rate ก็ไม่จำเป็นอีกต่อไป อย่างที่ห้านะครับ ฝึกฝนทักษะในการเทรดสำหรับคนที่ยังไม่มีเงินทุน หรือไม่อยากจะเอาเงินทุนจริงๆลงไปเทรดนะครับ ให้ฝึกด้วยพอร์ต demo แต่คนที่จะฝึกด้วย demo ได้อย่างมี feeling ก็ต้องเคยเทรดพอร์ตจริงแล้วพอร์ตระเบิดมาก่อน แล้วก็จะได้รู้ว่าเราพลาดอะไร แล้วเอามาฝึกใน demo เปิด demo ในจำนวนพอร์ตที่ตัวเองสามารถเทรดได้จริงนะครับแล้วออกหลอตตามจริงที่ตัวเองจะเทรดควบคุมบริหารให้ได้ จริงอยู่ว่ามันไม่ได้เรื่องอารมณ์ แต่มันทำให้เราเห็นว่าถ้าเราเทรดแบบไร้อารมณ์ เราจะจับกำไรได้ง่ายกว่า เราไม่ได้ไขว้เขวไปในด้านของอารมณ์ หรือ bias ต่างๆ ข้อหกนะครับ การควบคุมอารมณ์เป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับมือใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการเบิ้ลหลอด การเอาคืน การ overtrade ความโลภ ความกลัว ความต้องการที่อยากได้ออเดอร์ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งเป็นอะไรที่จัดการได้ยากมากๆสำหรับมือใหม่ เพราะฉะนั้น Money Management ให้ดีๆ อย่างที่เจ็ดนะครับ อย่าแก้ไม้ ถ้าแก้ไม้ สุดท้ายจะลงเอยด้วยการพอร์ตแตกนะครับ เพราะว่าการแก้ไม้เนี่ยต้องใช้ความชำนาญและประสบการณ์ในการเทรดค่อนข้างสูงนะครับ เพราะการแก้ไม้เนี่ยเรามีภาวะกดดันทางด้านอารมณ์อยู่แล้ว เพราะเราติดไม้อยู่ ถ้าแก้ไม้แล้วถูกทางคัดได้ตรงกลางก็ดีไปนะครับ แต่ถ้าแก้ไม้แล้วเกิดอาการโลภระหว่างทางนะครับ ไม่อยากคัดไม้กันตรงกลางก็เก็บไม้ไว้สุดท้ายกลายเป็นว่าติดเพิ่มขึ้นและต้องแก้หนักกว่าเดิมนะครับ ซึ่งต้องใช้การควบคุมอารมณ์และจิตใจค่อนข้างสูงมากๆนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของความเครียดเข้ามาเกี่ยวข้องอีกนะครับ เพราะฉะนั้นมือใหม่ทำได้ยากมากๆนะครับ สิ่งที่ง่ายที่สุดคือการตัดขาดทุนหรือ เอส แอล นั่นเอง เราจะปล่อยให้กราฟลากร้อยเหรียญหรือเราจะคัดที่สิบเหรียญนะครับ อันนี้ก็ต้องเลือกเอา อย่างที่แปดนะครับ ฝึกถอนเมื่อได้กำไรแล้วพอให้เป็นนะครับ ถ้ามีคำถามในใจว่าควรเทรดต่อหรือพอแค่นี้นะครับ ให้พอแล้วถอนเงินออก ทำได้ทุกวันหรือทุกสัปดาห์ได้ยิ่งดีนะครับ เมื่อทำบ่อยๆจนติดเป็นนิสัย เราจะไม่สนใจว่าในพอร์ตเราจะมีไม้แดงหรือไม้ฟ้า แค่ผลรวมเป็นกำไร แล้วถอนได้ แค่นั้นแหละครับ คือเป้าหมายที่เราต้องการ และต้องบอกว่าข้อมูลทั้งหมดอาจจะไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกจริตกับทุกท่านนะครับ แต่ผมมีเจตนาดี หวังดี ให้คนที่รับชมรับฟังได้ตรึกตรองและยั้งคิดนะครับ ในสิ่งที่เราทำมาก่อนหน้านี้ แบ่งแยกว่าพอร์ตที่เสียไป อาจจะเป็นการเทรดด้วยความไม่รู้ หรือเทรดแบบนักพนัน ถ้าเราจะเป็นเทรดเดอร์ เราควรเทรดแบบไหนนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปก็จะมีทำในเรื่องนี้ออกมาด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆติดตามในคลิปถัดไปด้วยนะครับ แล้วถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อยากสนับสนุนช่อง Kc Forex Trading สามารถสมัครสมาชิกในแบบ Go วิเคราะห์มาได้นะครับ ก็จะมีการวิเคราะห์แผนรายวันให้ หมดปัญหาเรื่องการงงกราฟ มีแผนเทรดรายวันในทุกๆวันนะครับ มีระบบเทรดให้นะครับ ซึ่งเป็นระบบพิเศษที่ไม่ได้ลงในช่องนะครับ เป็นสิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกเท่านั้น สามารถเลือกใช้ได้เลย มีหลากหลายระบบและหลากหลาย time frame นะครับ ในการสมัครสมาชิกช่อง ซึ่งในบางครั้งก็จะมีการแจ้งซิกด้วยนะครับ ในการวิเคราะห์เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เรียบง่ายนะครับ ตัดสินใจได้ง่ายและทำกำไรได้แน่นอน ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องไปในตัวด้วยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ยิ่งให้ยิ่งได้ สำหรับวันนี้ Kc Forex Trading สวัสดีครับ